สวัสดีครับ พบกับคุณไอซ์กรกฎนะครับนักวิเคราะห์กลุ่มแบงก์ของเราอย่างเต็มตัวแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นเต็มตัวมีการออกอัปเดต3
ครับ <laughs> ครับวันนี้
paper ใหญ่เลยนะครับสำหรับนักลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรก็สามารถดาวน์โหลดได้จากทาง
ฮะ
EM ของท่านนะครับ สามารถขอได้จากทาง EM ของท่านนะครับอ่ะมากันที่ประเด็นแรกเลยครับ กลุ่มแบงก์นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าผ่านอะไรมาเยอะ แล้วก็จริงๆตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังไม่ได้แบบสดใสมากนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราอาจจะมีมุมมองที่เราประเมินว่าเราประเมิน worst case scenario เนี่ยก็อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังเรียกได้ว่าไม่ได้ขนาดแบบพลิกขาดทุน
อ่าใช่ครับ
ในบางแบงค์
ครับ
นะครับแล้วก็ valuation ที่เราคิดว่า เมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆ เมื่อเทียบกับ global peers เนี่ยก็รู้สึกว่ามันเริ่มกลับมาน่าสนใจนะครับอ่ะคุณไอซ์เริ่มเลยครับวันนี้
โอเคก็วันนี้ออกมามี3 paper นะครับก็มีตัวแบงค์นะครับที่น่าจะเป็นไฮไลท์เพราะว่าผมปรับมุมมอง
ครับ อืม
แต่เดิมมอง negative
ครับ
อันนี้ปรับมาเป็น positive นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องวัคซีน
อืม อืม
คุณบอมอาจจะเล่าไปบ้างแล้วนะครับว่าโอเค
ครับ
progress มันค่อนข้างดี
อืม
ผมคิดว่าถ้าตรงนี้มามันจะเป็นการ limit downside ทั้งในภาพ economy ของไทยเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ของตัวแบงก์เอง
ครับ
เพราะว่าถ้ามาเนี่ยจะทำให้หนึ่งก็คือแบงก์ชาติรู้ว่า
อืม
มาตรการยืดหนี้พักชำระหนี้เนี่ยควรจะจบเมื่อไหร่
อ่า
นะครับสองก็คือมันเป็น incentive ให้แบงก์นะที่จะประคองลูกหนี้ต่อไป
ครับ อ่า
นะว่าโอเคเนี่ยมันหมดแล้ว
ครับ
เหลืออีก3เดือนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามาจริงเนี่ยจะทำให้ NPL ที่เราคิดว่ามันจะพุ่งกันเยอะๆเนี่ย
อืม
มันจะ smooth ขึ้นนะครับแล้วก็ตัวแบงก์หรือว่าตัวการจับจ่าย
ครับ
activity ทาง economic จะกลับมาแล้วก็ sector ที่เป็น domestic cyclical แบบแบงก์เนี่ยผมคิดว่าโอกาส
อืม
re-rate กลับขึ้นมาเนี่ยจะมีสูง
ครับ
นะครับเพราะว่าปัจจุบันเทรดอยู่ลบ 2.5 SD
อืม
อันนี้เนี่ยเตี้ยกว่าตอนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ตอนปี 2008 อีกนะครับแล้วก็อีกนิดเดียวจะถึงวิกฤตต้มยำกุ้งแล้วนะครับ
อืม อ่า ซึ่งจริงๆต้มยำกุ้งตอนนั้นน่ะ NPL คนละเรื่องนะ
ใช่
NPL ต้มยำกุ้งผมแชร์ให้ฟังปี 96 กับ 98 ซึ่งจริงๆผมกับคุณไอซ์นี่คือยังเรียนอยู่เลยนะ <laughs> แต่เราสองคนไปทำข้อมูลมาคือตอนนั้นเนี่ย
<laughs>
NPL พุ่งขึ้นไป 30% บวกๆนะ
ใช่
แล้วบางแบงก์เนี่ยขาดทุน บางแบงก์กำไรลงไปเหลือหลัก
ครับ
10 ก็มี
อืม
นะครับ อันนั้นคือช่วงที่แบบเป็นวิกฤตเลวร้าย
แล้วแบงก์ต้องวิ่งเพิ่มทุนหมดเลย
วิ่งเพิ่มทุนแล้วก็โอ้โหตอนนั้นตัวสภาพคล่องตัวเงินกองทุนเมื่อเทียบกับสินทรัพย์เสี่ยงก็ต่ำนะครับขาดสภาพคล่องเยอะบาทอ่อน econ แบบทรุดอีกนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้มันคนละเหตุการณ์กัน
ครับ ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวเรามีกราฟโชว์ให้ดูด้วย
ฮะ
นะครับอ่ะนี่ก็เลยเป็นที่มาอ่ะแล้วลงมาที่รายละเอียดเราวันนี้เราจะพูดเร็วๆนิดนึงแล้วกันนะครับคุณเพราะว่ามันมี 3 sector ใหญ่
ครับโอเคมัน
อ่ะไปกันเร็วๆเลยครับ
โอเค ก็เริ่มแรกอันนี้ประเมินหนี้เสียก่อนว่าเยอะหรือเปล่า
อ่า
นะครับก็ ตอนนี้เนี่ยมีหนี้ที่เป็นเข้าโปรแกรมช่วยเหลืออยู่เนี่ย 6.8 ล้านล้านบาท
ครับ
นะครับคิดเป็นประมาณสัก50% ของทั้งระบบนะครับก็เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราประเมินว่ามีประมาณสักประมาณ
ครับ อืม
10% น่าจะกลายเป็น
อืม
NPL นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงที่ตัวเลขดูน้อยเนี่ยเพราะว่าจริงๆเนี่ย แค่บัตรเครดิตเนี่ยเราผ่อนจาก 10เหลือ5เนี่ยเขาก็นับอยู่ในนี้แหละนะครับ
อ๋อ
คือจริงๆใช่หรือว่าอย่างผมเนี่ยผ่อนบ้านอยู่อย่างเงี้ยจริงๆผมก็ไปกดสมัครในเว็บเนี่ยผมก็ได้แล้วนะ
คือยังไม่ได้เป็นหนี้เสีย อ่า ก็ได้ อ่า
เขาไม่ได้แบบว่าต้องแย่จริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย
ไม่ได้สกรีนอ่า
10%เนี่ยผมว่าค่อนข้างเยอะแล้วแหละเพราะว่าจะทำให้ NPL ในระบบเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสัก700,000 ล้านบาท
ครับซึ่งจริงๆลองมีการคุยแต่แบบไม่ได้คุยเป็นทางการมากก็หลายคนก็บอกว่าเอ้ยเราใช้
นะครับ ฮะ
10% น่ะเยอะไป อาจจะแบบบางคนอาจจะบอกว่าต่ำกว่านั้น
อืมอืม
แต่ว่านี่ไม่เป็นไรนี่เรา
ครับ
conservative ไว้ก่อน
ครับ
อ่ะโอเคต่อเลยครับ
ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้ NPL ในระบบมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยจากตอนนี้
อืม
NPL อยู่ประมาณ 3%นะครับ
ครับ
ผมประเมินว่าถ้า 10%จริงเนี่ยปลายปีขึ้นไป 8-9%
อืม
นะครับตัวเลขดูน่ากลัว
อืม
แต่ว่าในมุมแบงก์เนี่ยแบงก์น่าจะเอาอยู่
ครับ
นะครับเพราะว่าผมประเมินตัวเงินกองทุนเนี่ย
อืม
ทั้ง CET1 แล้วก็ตัว CAR เนี่ยตอนนี้เกินกับระดับ
อืม
minimum อยู่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับโดยเรา list มาให้ดูเนี่ยมีหลาย ๆ แบงก์ให้ดูนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่กันแบบ
อืม
14% 15%
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับคุณไอซ์คืออธิบายนิดนึง <coughs> ไอ ratio ตรงนี้มันคืออะไรครับ
มันคืออะไรอ๋อโอเค ก็จริงๆจริงๆมันคือเงินกองทุนเงิน
อืม
เป็นเงินกองทุนของแบงค์นะครับ
ครับ
คือถ้า tier 1เนี่ยหลักๆก็คือตัวทุนจดทะเบียน
อ่า
เงินปันผล
อืม
เอ้ยไม่ใช่เงินปันผลกำไรสะสม
กำไรอ่า
นะครับเป็นหลัก 2 อันนะครับ ส่วนถ้า CAR เนี่ยก็คือ total ก็คือเป็น tier 1เมื่อกี้
ครับ
tier 1คือพวกทุนจดทะเบียนเงินกำไรสะสมถูกไหมครับ
อ่า
แล้วก็บวกพวกตราสารหนี้ที่มีลักษณะเหมือนทุนมากๆนะครับที่ระยะยาวไม่ได้มีสิทธิ์
ครับ
ไม่ได้บังคับว่าจะต้องจ่ายทุกปีหรืออะไรพวกนี้เข้ามา
อ่า
อันนี้เรียกว่า tier 2 tier 1บวก
ครับ
tier 2เนี่ยก็จะได้ total capital ratio ขึ้นมานะครับ
ใช่
ก็คือชาร์ตที่อยู่ทางขวามือ
ใช่ซึ่งจริงๆมันคล้ายนะครับสำหรับใครที่เคย
นะครับ
ดูหนังมาเนี่ยหรือว่าใครที่เคยอ่านข้อความหลายๆข้อความมาในปีGlobal Financial Crisis ในปี 2008-2009 เนี่ยอันนี้มันก็คล้ายๆตัว Capital Adequacy Ratio ส่วนหนึ่ง
อ่าครับ
ที่มันเป็นตัว Basel ที่เขาออกมาบอกว่าให้แบงก์เนี่ยจะต้องมีเงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้
อันนี้แหละ ใช่
เนี่ยครับก็
บนสินทรัพย์เสี่ยงเท่าไหร่
สินทรัพย์เสี่ยงเท่าไหร่
นะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือจำนวนเงินเมื่อกี้เทียบกับสินทรัพย์เสี่ยง
อ่า ครับ
นะครับ สินทรัพย์เสี่ยงหลักๆ ก็คือเงินกู้นี่แหละ
ถูกต้อง
นะครับ
โอเคซึ่งเรากำลังจะบอกว่าอะไรครับเราจะบอกว่าแบงก์ไหนมัน safe หรืออะไรยังไงครับ
ใช่ครับ ก็คือจริงๆผมเล่างี้ก่อนทั้งระบบเนี่ย
อืม
tier 1เนี่ยมันอยู่ประมาณ 15.7%
อืม ครับ
นะครับ ขั้นต่ำ
อืม
อยู่แค่ 8.5%แค่นั้นเอง
ขั้นต่ำคือของแบงก์ชาติ
ที่แบงก์ชาติกำหนดนะครับดังนั้นมันเกินมาเกือบเท่าตัวนะครับ
อ่า ครับ
ตัว Capital Adequacy Ratio หรือ CAR เนี่ยก็เหมือนกัน
อ่า
CAR อยู่ประมาณ
อ่า
18%กว่า
อ่า
ขั้นต่ำ11 นะครับ
อ่า
ก็เกินมาแบบคือไม่ได้ปิ่มนะครับ
safe อยู่
ฮะแล้วถ้าดูทุกตัวที่ผม
อ่า
cover เนี่ย7 แบงค์เนี่ยส่วนใหญ่ก็เกินนะ
ครับ อืม ครับ
จะมีแค่เบที่เขาน้อยหน่อยเบเนี่ย
อืม
tier 1ถ้าคุณบอมดูเหลือแค่ 11 เอง แต่คนอื่นเนี่ยผมว่า
อืม
range ประมาณ 14 15 เนี่ย อันนี้สวยไม่ได้น่ากลัวมากนะครับ
อืม คือถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ยแต่มันก็ต้องบอกว่า nature ของแต่ละแบงค์ไม่มันประกอบธุรกิจไม่เหมือนกันด้วยนะแต่ถ้าเราดูแบงค์ใหญ่เนี่ยก็กลายเป็นว่า
ใช่ใช่ใช่
BBL ดู safe สุด
BBL safe สุด
ถ้ามันเป็นแบงค์ที่เกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อรถยนต์ก็ TISCO
ใช่ครับ
แล้วก็บัตรก็เป็นเบ
ครับ
แต่อันนี้จะน้อยหน่อยละ
ใช่
นะครับอ่ะ แล้วสำหรับตัว NPL ที่เราประเมินไว้อะครับ
อีกอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งก็คือ NPL เราประเมินว่ามันจะขึ้นมา
ครับ
เมื่อกี้ประมาณสักเท่าตัวถูกไหมครับ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยถ้าดูเนี่ยคนที่ตั้ง provision อันนี้เรียกว่า coverage ratio นะครับก็คือตัว
ครับ
provision ที่ตั้งสำรองเอาไว้
อืม
เมื่อเทียบกับ NPL นะปัจจุบันนะครับจะเห็นว่าคนที่มีเยอะคือ
ครับ
BBL กับ TISCO ประมาณสัก let's say ก็คือ 2 เท่า
ความหมายคือ
200%
ตั้งสำรอง provision ที่อยู่ในงบการเงินส่วนด้วยตัวหนี้เสียของเขาความหมายคือถ้ามันมีหนี้เสียแต่ถ้าตั้งไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้กระทบมาก
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือแบบ conservative แหละพูดง่ายๆอ่ะ
ครับก็อาจจะตั้งเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเพื่อแบบอาจจะไม่ได้ให้เหลือ
อ่า
100% อาจจะเป็น
ครับ
120 อย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ก็ถ้าดู BBL TISCO ค่อนข้าง safe เพราะเขาตั้งไปเกือบ 2 เท่าอย่างนั้น เมื่อ <coughs> กี้ที่หมอ NPL ระบบจะเพิ่มขึ้น 2 เท่า
อ่า
ดังนั้นถ้า BBL TISCO สมมุติเพิ่มขึ้น 2 เท่าเนี่ย
ก็ยังตั้งไปแล้ว
ก็อาจ จะไม่ได้ต้องตั้งเพิ่มเยอะนะเพราะว่าเขามีอยู่แล้ว
อ่า
200% ก็ตุนไว้เก็บไว้ก่อนแล้ว
อืมเมื่อเทียบกับแบงก์อื่นๆอยู่ประมาณร้อยกลางๆอ่า
นะครับ ใช่ใช่ครับก็จะมี TMB เสียวหน่อยอยู่ 100% อันนี้อาจจะต้องตั้งตามเป็นเงาตามตัวกัน
ซึ่งอันเนี้ย อ่า
นะครับ
โอเค เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาที่บอกว่า BBL ก็เลยเหมือนมี buffer ในแง่ของตัว NPL ค่อนข้างเยอะ
มี buffer ค่อนข้างเยอะ นะครับอย่างนี้จะมีตารางรายละเอียดอยู่ใน paper นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น
อ่า
result ที่ผมทำ stress test มาว่า
ครับ
แต่ละคนเนี่ยเขารับ NPL ได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ
โอเค
ก็คือ BBL เนี่ย 29% นะครับ
ก็คืออันนี้
นะครับคนอื่นก็ 20% กันหมดเลย
อืม
ในสีเขียวนะครับ
ครับ
จะมีสีแดงอันเดียวคือ BAY ที่เมื่อกี้ผมบอกว่า CET1 เนี่ยเขาต่ำนะครับก็เลยอาจจะเสียวนิดนึงแต่ว่า
อืม
BBL เนี่ยได้เยอะนะครับ TMB KTB ทุกคน
ครับ
20 หมด
อืม
เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าผมประเมินว่าปลายปีมันจะขึ้นมา 8-9%
ครับ
นะครับดังนั้น buffer ตรงนี้ยังพออยู่ค่อนข้างเยอะ
โอเค
นะครับ
อ่ะ ไปกันต่อเลยครับแล้วก็เรื่องของตัว sentiment รวมถึงพวกที่คนชอบกังวลเรื่อง ดอกเบี้ยลดแบงก์ใหญ่จะโดนนะครับเราอันนี้เราจะพูดถึงในมุมมองของทั้งกสิกรไปเลยแต่ผมไม่ได้ลิงก์ไปที่
ครับ
KBank นะอ่ะเรามีมุมมองยังไงบ้างครับสำหรับฝั่ง
ครับ
Research เรา
ครับก็ที่คุยกับคุณบอมก็เหมือนกันว่าปีนี้เนี่ยมองกันว่าตัว policy rate หรือว่าดอกเบี้ยที่กนง.ของ
อืม
นโยบายการเงินไม่น่าจะปรับลงอีกแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่
ครับ
50 basis point
0.5 อืม
นะครับก็ทางเราเนี่ยประเมินว่าปรับได้ต่ำสุดก็คือ 25 หรือ 0.25%
ครับ
ดังนั้นเนี่ยลดได้ maximum ก็ 1 หรือ 2 ครั้งอาจจะลดทีละครึ่ง
อืม อืม
ดังนั้นปีนี้ไม่น่าจะมี
ครับ
นะครับแล้วก็ดูแล effectiveness อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ
ครับ
โดยกราฟด้านขวาบนเนี่ยถ้าดูก็คือจะเห็นว่าตัว เราเทียบตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ให้ดูนะครับจะเห็นว่าไทยเองก็ค่อนข้างต่ำแล้วเมื่อเทียบกับประเทศอื่นหลายๆประเทศเนี่ยสูงกว่าอยู่ 1-2% กันหมดนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม ครับ
room ที่เราจะปรับลงเนี่ยมีน้อยนะครับเราคิดว่า รัฐนะทางรัฐเนี่ยน่าไปใช้พวกนโยบายการคลังมากกว่า
ครับ
นะครับดังนั้นเมื่อดอกเบี้ยลงมันแย่กับแบงก์ยังไง
อืม
นะครับปกติแล้วเนี่ยพอดอกเบี้ยลงเนี่ยสิ่งที่แบงก์ทำสิ่งแรกเลยเนี่ยคือปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้
ครับอัตราดอกเบี้ย อ่า
ก็คือรายได้ของเขา
ครับ
แต่เงินฝากเนี่ยลงยากเพราะว่าจริงๆก็มีปัจจัยกดดันทางสังคมระดับหนึ่งนะ
อืม ถูก
ดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยแบบว่าจะลงทีนึงเนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีก
อาจจะโดนจะโดนเยอะ
ใช่ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ดอกเบี้ยเงินฝากจะลงไปตามดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยน้อย
ใช่
ดังนั้นเมื่อการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงเนี่ยมันก็เลยเป็นลบต่อแบงก์
ก็คือตัว NIM นั่นแหละ Net Interest Margin
ครับ แต่ว่าตอนนี้เราแทงว่าโอกาสที่จะปรับลดลงอีกไม่มีน้อยมาก
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย downside risk จากตรงนี้ของกลุ่มแบงก์เนี่ยหายไปหนึ่งปัจจัย
ใช่ซึ่งจริงๆผมเสริมคุณไอซ์นิดนึงนะ
นะครับ
คือที่เราบอกว่าประเมินว่า 0.25 basis point เนี่ยเป็นน่าจะเป็นตัวเป็น floor อ่ะไม่ใช่ศูนย์เราคิดว่า 0.25 เป็น
อืม
floor เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยเราเอามีการคำนวณเรื่องของกองทุนเงินสมทบตัว FIDF นะครับแล้ว
ครับ
convert กลับมาด้วยดอกเบี้ย rate หนึ่งแล้วดูว่าไอ้ห้องไอ้ก้อน 700,000 กว่าล้านที่มันต้องจ่ายเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
เท่ากับว่าเราคิดว่า FIDF เนี่ยไม่น่าที่จะลดไปเหลือศูนย์
อืม
นะครับอย่างมากคือลดประมาณสัก3 basis point นะครับก็คือจาก 23 basis point เหลือ 20 นี่คือเป็นแนวคิดของทางกสิกรเรานะครับซึ่งต้องบอกว่ามันก็เลยเป็นการสอดคล้องแล้ววนกลับขึ้นมา
เออ เหลือ เหลือ 20 ครับ
นี่คือเป็นแนวคิดหนึ่งด้วย แล้วก็เก็บ
อืม
room ไว้เผื่อมีโอกาสที่เศรษฐกิจไม่ฟื้นจริงๆ
ใช่
ซึ่งมันจะไปวัดกันจริงๆ คือต้องไปวัดปีหน้านะเพราะว่าปีนี้ผมคิดว่าไตรมาส2เขาทำไว้ลบ
ใช่ครับ
15% บวกลบนะ ผมว่ามันก็เริ่ม
อืมโหก็เยอะนะ
price in ไปในตลาดแล้วด้วยซ้ำนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะ
ฮะ ครับ
แล้วก็ มาเข้าเรื่องไตรมาส2เลย
อ๋อไตรมาสสองโอเค
สิ่งที่คนกังวลมากที่สุดตอนนี้
ฮะ
ผมบอกเลยว่าไม่ใช่กลุ่มพลังงาน เพราะกลุ่มพลังงานเนี่ยเราเริ่มเห็นแนวโน้มว่า
อืม
Q on Q เริ่มฟื้นแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็กลุ่มค้าปลีกบางตัวก็เริ่มมี same store sales growth กลับมาเป็นบวกในช่วงเดือนท้ายๆแล้วนะครับ
อืม
แต่กลุ่มที่คนกังวลมากกลุ่มหนึ่ง
อ่า
นะครับ คือกลุ่มแบงค์นะครับว่ามันจะขาดทุนเลยไหม
ครับ
มันจะหนักไหมนะครับอ่ะเริ่มเลยครับ
โอเคครับก็โอเคเมื่อกี้เราบอกว่า downside ค่อนข้างจำกัดทุกอย่างจำกัดแต่ว่าสิ่งที่ยังเป็นปัจจัยลบอยู่ใน
อืม
Q2 นะครับก็คือกำไร
ครับ
นะครับที่เราประเมินว่า Q on Q น่าจะติดลบ 33% Year on year ติดลบ
ครับ
42%
อืม
นะครับเหตุผลหลักๆเนี่ยก็คือมาจาก2ส่วนนะครับ
ครับ
1ก็คือตัว provision ที่ต้องตั้งสูงขึ้นอย่างมีนัยยะแน่นอน
ถูก แน่นอน
นะครับแล้วก็อันนี้ผมประเมินดูหลายๆแบงค์น่าจะเพิ่มขึ้นแบบเท่าตัว
อืม
นะครับตรงนี้เป็นตัวที่กดดันกำไรในไตรมาสนี้แม้ว่า NPL เองไม่ค่อยขึ้นนะ
ครับ อืม
NPL ขึ้นน้อยเนี่ยแต่ว่าเหตุผลที่ provision มาก่อนเนี่ยเพราะว่า หนี้หลายๆตัวที่เมื่อกี้ผมบอกมันครึ่งหนึ่งของระบบเนี่ยมันอยู่ในการปรับโครงสร้างหนี้หรือว่าพักชำระหนี้พวกนี้
อืม ครับ
<coughs> มันทำให้ในโมเดลเวลาคำนวณสำรองเนี่ย
อืม
probability of default เนี่ย
ครับ
หรือว่าตัวโอกาสที่จะเกิดการผิดนัดชำระเนี่ย
อืม
มันสูงขึ้น
อืม
นะครับดังนั้นแบงก์เนี่ยต้องตั้งสำรอง ahead ไปก่อน
ครับ
นะครับดังนั้นไตรมาส2เราคิดว่าจะเห็นสำรองเนี้ยเยอะ
อ่าโอเคได้ครับ
นะครับ ประเด็นที่2นะครับก็คือตัวค่า fee
อืม
แบงก์เองไม่ได้มีรายได้เก็บดอกเบี้ยอย่างเดียวเก็บดอกเบี้ยไตรมาสนี้ยังโอเคนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าตัวค่า
ใช่ อืม
fee เองก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่า
มันไหลลง bottom line เลย
ใช่แล้วก็เวลาเราไปแบงก์เนี่ยพนักงานแบงก์ก็จะขายประกันเรา
นะ ใช่
ขายกองทุนเรา
ตอนนี้ไม่อยู่ใน mood
ใช่ตอนนี้โดนปิดด้วยเพราะว่าสาขาแบงก์หลายๆก็อยู่ในห้างในไตรมาส2นั้นเนี่ยค่า
<laughs> เออ เออ
fee เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะกระทบกำไรไตรมาสนี้
คือช่วงแรกๆอะได้
นะครับ
ผมจำได้ช่วงที่มีการเกิดโควิดแล้วกลัวใหม่ๆแล้วประกันโควิดอ่ะเออพวกเนี่ยซื้อกันทั้งทีม
อ๋อขายประกันโควิด ผมก็ซื้อ
<laughs> แต่อันนั้นคือมันน้อยไงเมื่อเทียบกับประกันส่วนอื่นๆที่เขาหายไป
ใช่
อ่ะโอเค
นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เราประเมินว่าไตรมาสนี้น่าจะแย่กันหมดนะครับมีแค่ TISCO
อืม
นะครับที่น่าจะแฟลตได้เพราะว่าถ้าจำได้ Q1 นี่ TISCO ตั้งไปเยอะมาก
อ่าจริง
ตั้งสำรองไปแล้วในนั้นก็เขาตั้งเผื่อไปเยอะแล้วไตรมาสนี้ก็ยังคิดว่าเขาตั้งเยอะอยู่นะแต่คิดว่าเขาจะตั้งเท่าๆเดิม
ครับ อืม อืมแต่ผมต้องบอกว่าเท่าที่ผมดูในตัวเลข
นะครับ
Bloomberg Consensus เนี่ยเราดูว่าเรา bear เกือบสุดแล้วนะ เราให้ 24,000 ผมเห็นในตลาดเนี่ยบางคนให้อยู่ประมาณเกือบเกือบ30,000 ก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้คือกำไรแต่ว่าบางทีเขารวม K-Bank ไม่ได้นับ K-Bank อย่างสมมติว่าบางทีแต่ละ
ใช่ครับ
Research เนี่ยเขาจะบาง Research House ของแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถ cover หุ้นตัวเขาเองได้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบตัด K-Bank เอา SCB ตัด BBL แต่ TMB TISCO เนี่ยคือตัด
ครับ
คือมันจะไม่เหมือนกันไงแต่ blend ออกมารวมๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราค่อนข้าง conservative นะครับซึ่ง
ดูจากตัวเลขติดลบก็เนี่ยติดลบเนี่ยเยอะสุด
เราดูลบ 42% year on year ลบ 33% Q on Q ซึ่งผมต้องบอกนะครับว่าดูจากมาโมเมนตัมตลาดตอนนี้ ผมประเมินว่าตลาดเนี่ยถ้าบวกลบ 10%เนี่ยเขาเรียกว่า in line
อืม
งบนะถ้าบวกลบ 10%เนี่ย in line
อ๋อโอเค ครับ
ถ้ามันมากกว่า 10%เนี่ยมันนั่งดูกันละว่าไส้ในเป็นยังไงนะแต่ว่าถ้าวันนี้ถ้างบไตรมาส2ประกาศออกมาแล้วแบบมันใกล้เคียงที่ประเมินไว้หรือว่าลบมากกว่าบวกลบ
ฮะ
10%เนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นราคาหุ้นจะไม่ได้ reaction มากขนาดนั้น เมื่อเทียบกับ market sentiment ตอนนี้
ครับ
นะครับอ่ะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มีการปรับตัว
อันนี้ก็ปรับ
earnings ด้วย
โอเคหลักๆก็คือเอาสำรองขึ้นครับ
ตาม preview แหละ ใช่ครับอ่ะอย่างนี้สรุปกลุ่มแบงค์นิดนึงครับไอซ์มองยังไงครับ
อีกเนี่ยกลุ่มแบงค์เนี่ยผมมองว่าโอเค timing การซื้ออาจจะค่อยๆทยอยซื้อนะแล้วก็รอดูความผันผวนตอนงบออก
ครับ อืม
นะครับโดยหุ้นที่ผม pick เนี่ยมี2ตัวหลักๆที่คิดว่า
ครับ
safe แล้วก็ถือแล้วค่อนข้างสบายใจคือ BBL ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม
TISCO อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ถ้าเมื่อกี้จำกันได้คือ BBL TISCO เป็นตัวที่มีตัวเงินกองทุนสูงที่สุด
ครับ
ทั้งคู่แล้วก็มีการตั้ง
อืม
reserve สูงที่สุด
ครับ
นะครับแต่นั้นเนี่ยคนที่ตั้งพวกนี้ไว้เผื่อเยอะค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยจะทำให้เวลาโดนฮิตรอบเนี้ย
อืม อืม
มันเจ็บน้อย
อืม
นะครับแล้วก็ โอกาสที่ earning จะ bottom เร็วกว่าคนอื่นมีสูง เพราะว่าเขาตั้งเผื่อไปก่อนแล้วไม่บางคนถ้าตั้งน้อยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหลายไตรมาสในการตั้งสำรองเพิ่มก็ทำให้กำไรไม่ขึ้นทันที
ครับ อืม อืม
นะครับแต่ BBL TISCO มีโอกาสที่จะหลุดจาก bottom ได้เร็วกว่าคนอื่น
อืม แล้วส่วนหนึ่ง
นะครับ
BBL ลูกค้าหลักก็เป็น corporate ด้วยนะครับเมื่อเทียบกับ
ใช่
SME กับ Retail เนี่ยก็อาจจะดูเหมือนแบบแต่มันเจ็บเหมือนกันหมดนะแต่ corporate เหมือนอาจจะเจ็บน้อยกว่าเมื่อเทียบกับ
ครับ ฮะ
SME กับ Retail
แล้วก็โอกาสที่ corporate จะกลับมาเนี่ย
อ่า
ง่ายกว่า
ครับ
นะครับเมื่อกี้ถ้าดูนี่มีปัญหาเนี่ย
โอเค
6.8 ล้านล้านเนี่ย
อ่า
เป็น corporate แค่ 7 แสนล้านเองนะแค่
อ่า
10 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองที่เหลือเนี่ยเป็น
อืม
SME กับ Retail หมด
ใช่ครับนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้เรามีการอัปเกรดกลุ่มแบงค์ขึ้นมาแล้วเราเลือกตัว
นะครับ
BBL กับตัว TISCO นะครับในขณะที่ตัว
ครับ
valuation เองก็อยู่ 0.5 book เมื่อเทียบกับตัวกลุ่มด้วย แล้วก็ปันผลจริงๆก็คือแต่จริงๆผมบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยมี
ครับ
positive surprise อาจจะเกิดขึ้นได้นะ เพราะว่าตอนนี้เราอย่างที่เราบอกไปคือเรา conservative คือเราให้ทั้งปีเนี่ยไม่ต้องจ่ายปันผลเลย
ครับ
นะครับเราให้ทั้งปีไม่ต้องจ่ายปันผลเลยแต่นะครับมีโอกาส
ครับ
ต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับอย่างถ้าผมสมมติ BBL เนี่ยปีหนึ่งมันจ่าย 6-7 บาทนะครับอ่ะ2บาท interim เนี่ยไม่ได้จ่ายอยู่แล้วแต่ 5 บาทก็ถ้าสมมติว่ามัน
อืม
safe จริงๆ 5 บาทนั้นมีโอกาสกลับมาจ่ายครั้งหนึ่ง
อืมครับผม
นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นช่วงของปลายปีเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
นะครับ